สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องทุกท่านครับผม ร้าน พี ซี Tractor อำเภอเบญจลักษ์จังหวัดศรีสะเกษครับ วันนี้มี สามสิบหก เข้ามาใหม่หนึ่งรายการครับผม ตัวนี้เป็น แอล สามหกศูนย์แปด ดี ที สภาพพร้อมใช้งานครับ รถจดทะเบียนปี ห้าสาม นะครับ เอกสารเล่มชุดโอนครบครับผม สภาพพร้อมใช้ รถเครื่องเดิมครับผม รถไม่เคยตัดท่อนเกียร์ไม่เคยเปิดครับ ช่วงล่างแห้งนะครับ ก่อนอาบน้ำแต่งตัวครับผม ยางหลังสวยๆนะครับ อุปกรณ์ด้านหน้าตราช้าง ผานหลังเป็นผานห้าตราช้างนะครับผม เครื่องดีครับผม รถสตาร์ทติดง่ายครับ ไฮดรอลิกใช้งานปกติครับ เครื่องแจ๋วๆครับผม ท่านใดที่สนใจก็แวะเข้ามาชมได้นะครับ อำเภอเบญจลักษ์จังหวัดศรีสะเกษ เบอร์โทร ศูนย์ แปด หนึ่ง หก ศูนย์ ศูนย์ สี่ เจ็ด ห้า สาม ศูนย์ เก้า แปด สี่ สี่ สอง สอง ห้า ศูนย์ สอง ร้านห่างตัวอำเภอเบญจลักษ์หนึ่งกิโล ห่างสามแยกหนองงูเหลือมสามกิโล ห่างสี่แยกบ้านจานเจ็ดกิโลครับผม ท่านใดมาไม่ถูกยังไงก็โทรมาติดต่อสอบถามได้นะครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมครับผม ขอให้เฮงๆรวยๆตลอดปีตลอดไปไม่เจ็บไม่จนจากใจ พี ซี Tractor ครับ ขอบพระคุณครับ สวัสดีครับ